สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาบอกประโยชน์ของส้มกัน นี่เลยครับ ส้มนะครับ ส้มมีประโยชน์อย่างไรนะครับ มีวิตามินซีสูงนะครับ ดีต่อร่างกายนะครับ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอในร่างกาย ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุลในระดับน้ำตาลในเลือด ผิวมีสุขภาพดี และเพิ่มความแข็งแข็งแรงในให้กับผิวนะครับ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยบำรุงสายตา มีกากใยสูง ช่วยระบบขับถ่าย ว้าว ดีขนาดนี้นะครับ หามาทานกันนะครับ ส้มส้มส้มผลไม้กินผลไม้กันบ้างนะครับทุกคน ของดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ว้าวว้าวว้าวส้มส้มส้ม orange นะครับ ส้มนะครับ มาทานผลไม้กันบ้างนะครับ